สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้ วันนี้ทางรายการมูเตรู้จะพาทุกท่านไปที่ศาลาแก้วกู่หรือวัดแขก อุทยานเทวาลัยจังหวัดหนองคาย เป็นศาสนสถานที่มีประติมากรรมปูนปั้น กลางแจ้งขนาดยักษ์จำนวนมากที่สุดในประเทศไทย สร้างตามนิมิตของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ หลายคนที่มาเที่ยวชมที่นี่บอกว่าเหมือนได้เที่ยวชมภาพจำลอง นรกและสวรรค์ ศาลาแก้วกู่ อุทยานเทวาลัย หรือวัดแขก เป็นอุทยานขนาด 42 ไร่ ของสำนักปฏิบัติธรรมแก้วกู่ และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในชุมชนสามัคคี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาและความเชื่อต่างๆ กว่า 200 องค์ รวมหลายศาสนาช่วยเตือนใจให้เกรงกลัวในบาปกรรม และอีกสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ตั้งแต่สมัยที่ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นผู้ถือศีลเคร่งวิปัสสนาได้สร้างสถานที่นี้จากนิมิตในขณะที่นั่งสมาธิ โดยที่ปู่บุญเหลือนั้นได้สร้างรูปปั้นทั้งหมดด้วยตัวเอง ไม่มีวิศวกร ช่างหรือใครมาช่วยแต่อย่างใด ถือได้ว่าเหมือนมีพญานาคที่ท่านนับถือมาช่วยสร้างสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ท่านมีความประสงค์ว่าเมื่อท่านเสียชีวิตแล้ว อย่าฉีดยา อย่าเผา อย่าฝัง ให้ใส่ผอบแก้วไว้ ปัจจุบันสรีระของท่านได้ถูกนำมาไว้ด้านบนสุดของอาคารสำนักพระพุทธศาสนาแก้วกู่ โดยสังขารร่างไม่เปื่อยเน่า อีกทั้งเส้นผมของปู่บุญเหลือยังสลับสับเปลี่ยนสีขาวดำอยู่เรื่อยๆ สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้ที่ศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมาก หากใครได้มีโอกาสก็ลองไปแวะแล้วขอพรกราบไหว้กันดูนะคะสำหรับในครั้งนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ